ก็ค่อนข้างตอบโจทย์ในสิ่งที่เราอยากรู้ว่าเราจะทำหรือไม่ทำหรือถ้าเกิดทำเราจะต้องปรับจะต้องเพิ่มยังไงก็ได้คำตอบที่ชัดเจนมากค่ะ ชื่อบีนะคะทำซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ยังไม่มีธุรกิจโรงแรม ก็เลยตัดสินใจมาเรียน เอฟ ที Special Class นี้เพื่อเอาความรู้เกี่ยวกับที่โรงแรมค่ะ สำหรับบีที่แบบไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรงแรมมาก่อนนะคะ ถือว่าไม่ยาก เพราะว่าทุกอย่างที่วิทยากรเขาอธิบายอะค่ะ เขาค่อนข้างจะอธิบายละเอียดและอธิบายทำจนกว่าเราจะเข้าใจจริง ๆ คือชอบตรงที่ว่าเราไม่รู้สึกเขินที่จะถามทุกคนแบบไม่ตัดสินกันบรรยากาศในห้องเรียนคือดีมาก อย่างบีเองก็คือจะไม่ได้จบเกี่ยวกับด้านการเงินมา อาจารย์ทั้งสองท่านนะคะก็อธิบายตั้งแต่คำต่างๆ ที่เกี่ยวกับศัพท์ไฟแนนซ์ที่เราไม่รู้เลย พาเราไปจนถึงการทำ feasibility จริง ๆ ที่เป็น Excel วิทยากรที่เนี่ยค่อนข้างจะเปิดเผยแล้วตอบทุกคำถาม จนเราไม่รู้จะถามอะไรต่อแล้วเขาเปิดแบบทุกเม็ดจริง ๆ